พามาชมการตัดและขายทุเรียนในสวนกันค่ะ เรามาดูนะคะ แปลงนี้ของเราเป็นทุเรียนต้นสาวนะคะ อายุประมาณ เจ็ด ปีนะคะ ก็บางต้นก็มีลูกดก บางต้นก็ไม่ดกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ มือมีดนะคะ มือตัดทุเรียนก็จะคัดทุเรียนที่ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็โยนลงมานะคะ มีคนรับแล้วก็เอาใส่เข่งเอาไว้นะคะ เต็มเข่งแล้วก็เอาขึ้นซาเล้งค่ะเพื่อที่จะเอาไปรวมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไซส์ของเรานะประมาณนี้นะคะ สำหรับต้นสาวแปลงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือกองทุเรียนนะคะ ที่พอตัดเสร็จใส่เข่งเราก็จะเอามากองรวมกันไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนซื้อนะคะ เขาจะต้องมาคัดไซส์ทุเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปชั่งนะคะ ก็แปลงนี้ต้นสาวก็จะได้ปริมาณประมาณนี้ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็จะส่งประมาณนี้แปลงนี้